สวัสดีครับ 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 เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้ ตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆมาพบมาพ้อกับพี่น้องแฟนเพลงช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับก่อนล่ำที่สั่งสื่อเสียงนะครับมาอันดับหนึ่งของชุดนี้ก็คือเสียงเอิ่นจากพ่อแม่มื้อนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายนะครับใต้คอมเมนต์บ่ได้อ่านจักเทียต้องขอโทษขออภัยเด้อศิลปินนักร้องก็บ่มีเวลานะครับบ่มีเวลาเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าก็บางเทื่อก็ไปเล่นไปร้องไปล่ำกลับมาก็ง่วงนอนนะครับถ้าพัดดังในงานหลายบ่บ่บ่ได้บ่ได้ตอบอันนั้นอันนี้เลยอ่า เอฟ ซี อ่ามื้อนี้เฮาสิมาถามว่าเป็นจังไดหาอยู่หากินมื้อนี้มื้อนี้ก็สิไปงานได้มื้อนี้จองโตไว้จองคิวไว้มื้อนี้ไปงานไสก่อนเนี่ย
ชนบทครับผม
อ่าไปงานชนบทนะครับมื้อนี้ไปทางอำเภอชนบท
ชนบท
อ่าพอดีเพิ่นมีงานเต็มวงมื้อนี้ศิลปินนักร้องรับเชิญกันหลายเจ้าภาพเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาขุนพลลำเพลินเนี่ยนะมานำแน่ว่าซั่นว่าทีมงานสนชัยก็เลยจัดไปนะครับรูปแบบคอนเสิร์ตแล้วก็รูปแบบหมอลำหมอลำก็สิเป็นอ่าตาหมอลำเพลินนี่แหละตาขุนพลนี่แหละนะครับเพื่ออย่างเพื่อที่จะเอาไปให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ม่วนได้ซื่นสร้างสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์คลื่นอัฐบดีเรดิโออำเภอบ้านไผ่เฮาแฟนเพลงขอหลายที่สุดกับเป็นผลงานเพลงนี่แหละนะครับของขุนพลลำเพลินเพลงเสียงเอื้อนจากพ่อแม่นี่นี่เนี่ยเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกันบ่มีลิขสิทธิ์บ่ติดลิขสิทธิ์ดอกพอนี้พอดีเพลงนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ของอาจารย์สนชัยเอ่อคอมเมนต์บ่แม่นหน่อยๆนะครับผู้ใดก็มาเป็นพืชเลย
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามขุนพลลำเพลิน
เออ
สำหรับมีรักแฟนเพลงรักและคิดถึงทุกคนครับผมที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ครับผม
เออนั่นน่ะ นะครับนี่ล่ะก็เลยก็เลยมื้อนี้มาขอบคุณเป็นภาพรวมตอบแทนคอมเมนต์
ครับครับ
เอ่อมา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 ขอบคุณตอบแทนคอมเมนต์กับการไลฟ์สดถ่ายคลิปเรื่องเล่าต่างๆที่ขุนพลลำเพลินไปก็ถามว่าคืบหน้าเป็นยังไงขุนพลลำเพลินกับพ่อมีคนได้ถามอยู่เด้เนาะ
ครับผมครับครับ
ถามสื่อถามเสียงถามหาบ้านอยู่ใส่งานหลายบ่จังสันค่าโตเท่านั้นเท่านี้ก็พ่อได้ไปอยู่ ก็คือเอาเอาเอาง่ายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้ใดต้องการอยากได้เนี่ย จองมาเลย ค่าโตค่า
ตามใจเจ้าภาพครับผมตามใจเจ้าภาพอืมมีหน่อยก็ไปให้ไปมีหลายก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องแฟนที่มีคิดเห็นครับผม
ตามใจเจ้าภาพ คือคือ เออคืออาจารย์สนชัยนี่บ่ได้
ไปซอยได้ครับ
fix ค่าโตเด้ เพราะว่าให้เขาเป็นผู้รับเองเลย เออให้เป็นให้ผู้ตัดสินใจเองเลยเขาอยากไปซอยเอ่องานบุญงานบวชงานขืนบ้านใหม่งานนั่นงานนี่พี่น้องต้องการอยากได้ ติดต่อเข้าไปเลยยืนร้องน้ำดินก็ได้ยืนร้องทั้งแต่แคทั้งห่านก็ได้
รับงานหาลังเทียอาจารย์สนชัยสิบ่หูจักซ้ำครับฮอดบ่ได้บอกอาจารย์
บ่ได้บอกบ่ได้บอกแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่า
เออบ่ได้บอกว่า ครับคือ
หาอยู่หากินไป
หาอยู่หากินไปงานเล็กๆน้อยๆ
เออ พอได้ไปอยู่ตัว
ครับบ่ได้ไปอยู่ครับงานซอยพี่ซอยน้องเป็นงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่หรือจังงานบวชงานแต่งอย่างนี้ก็สิครับงานเล็กๆน้อยๆก็ไปซอยได้ซอยพี่ซอยน้อง
นั่น นี่แหละ เออ ไป
ครับ
ไปลองใส่เขากับพ่อของจักอยู่เนาะเพราะว่าเพลงเฮาเพลงมันดังไปน้ำโลก
ครับครับ อืม
โซเชียลแน่ YouTube แน่ เออแล้วก็บ่ว่าจะเป็นทางเวทีหมอลำใหญ่ๆนี่ก็ผู้ลางคนก็ว่าคือบ่เอาไปขึ้นน้ำสาวน้อยแน่เพราะว่า สาวน้อยนี่ไปบ่ได้เพราะว่าทาง วงเขาก็มีข้อจำกัดแล้วก็อย่างหนึ่งขุนพลลำเพลินนี่ก็ เป็นหมอลำอิสระ อ่าบ่อยากไปสังกัดแล้วก็เทิงพระลาหน้าที่บ้านบ่มีคนอยู่
ครับแม่น
อ่าอยู่กับไป อ่าครอบครัว
ครับแต่กี้แต่ก่อนก็แม่นอยู่
ลูก เออแม่นตะกี้ตะก้อนเนี่ยไป
อยู่นำเพิ่นล่ะ
ตะกี้ก็ไปไปไปอยู่น้ำเพิ่นไปหาลองหาลำกับพ่อใดนั่นอยู่แต่ว่า ตะกี้กับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่มันบ่คือเก่าเนาะ
ครับ
เออบ่คือเก่าเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปในทางโซเชียลนี่ครับผู้ลางคนดังทางโซเชียลก็มี หลายผู้หลายคนโอ้ยจะเป็นเสียงดีจังซั่นจังซี่นี่ตอบทั้งคอมเมนต์นี่เฮาก็เลยว่า เอาถ้าดอกมันมันก็บ่แม่นธรรมดาเนาะเพราะว่า ทุกมื้อนี่ก็ ทางโลกโซเชียลนี่มันไปเร็ว นะนะครับจังจังเฮาบันทึกรายการอยู่ในนี่ก็ ก็ เฮ็ดแล้วเฮาก็บันทึกลงก็ไปเร็วคือกัน คือยังนะครับการเป็นศิลปินเนี่ยนะครับพี่น้องรุ่นนี้แล้วอย่าเล่นโต ถ้าเล่นโตสิอด ก็เลยบอกว่าได้เท่าไหร่ก็ไป เออเจ้าของสิดังหรือบ่ดังหรือแบบใดก็แล้วแต่ค่าโตเท่าใดเนี่ย ว่า ว่าตาคุ้มค่ารถค่าน้ำมัน
แม่นครับไปได้เบิดครับว่าถ้าพี่น้องต้องการเอิ้นใส่เอิ้นซอยไปซอยได้เบิดครับผม
ไป เออ ไกลที่สุดช่วงนี้ไปฮอดไสแนว
ไปฮอดลพบุรีครับผมไกลลพบุรี
เอ้า ปานนั่นติ
ครับผมไปลพบุรีอยู่ห้าหกคืนอาจารย์
ห้วย
อืม
คณะใด
คือแบบว่าเพิ่นมีหมอลำไปสิเพิ่นอยากเห็นขุนพลลำเพลินเห็นแต่อยู่ในสถานีหรือในทีวีครับก็เลย
เออ รับเชิญไป
แม่นครับก็เลยติดต่อมา
โอ้ โหบ่เป็นธรรมดาตัวนี้
<laughs> ติดต่อมาก็เลยไปซอยครับไปซอย
งาน เออไปซอย
เนี่ย
เอ่องานละเท่าไหร่
งานก็บ่หลายเพิ่น กับผมว่าเพิ่นเอาหลายปานใดก็เพิ่นก็ให้ค่ารถค่าลาก็พอได้ใช้ครับอาจารย์
อืมพอได้ใส่เนาะ
พอได้ใช้อยู่ครับ
คันที่เว้าเรื่องค่าโตนี่บ่ต้องเว้าดอก
อืมพอได้ใช้
เออมาบ่บ่ได้เอามาห่างมามีดอก
บ่บ่บ่
อ่าพอได้อยู่ได้กินผู้นั้นเอื้อนผู้นี้เอื้อนไป
คือตามใจเจ้าภาพไปว่าโอ้ยคือมีหน่อยแต่นอ
อืม
สิกล้าบ่นอเนี่ยผมบ่ได้ว่าจังซั่นครับว่าแต่มาฮอดมาถึงเติมแต่น้ำมันไปก็ได้
เออ เนี่ย
เออเติมแต่น้ำมันก็ไปซอยได้
อ่า ไปซอยนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ไปซอยแต่ละเทื่อนี่ก็บ่ว่าจะเป็นทิปหน้าฮ้านเนาะ
ครับ ครับ
ผู้นั้นให้ความเมตตาสงสารผู้นั้นผู้นี้ว่า เออ เห็นว่าให้กำลังใจกำลังใจสำคัญที่สุดเลยสิไปไกลไปไกลก็แล้ว
ครับแม่นครับ
แต่ เออพี่น้องก็คันมันมาบ่ได้พี่น้องก็สิส่งค่ารถกลับมาดอกติคันไปฮอดไกลปานนั้นเนาะ
ครับ <laughs> อ่าหลังเจ้าภาพเพิ่นก็ว่าคุ้มบ่ลำซ้ำนี่เพิ่นว่า
เออ เออ
คุ้มครับคือผมภูมิใจที่ผมได้ภูมิได้ไปได้ไปได้ซอยพี่ซอยน้องภูมิใจครับอืม
เออ ได้ไป เออ นะครับ อันนี้ก็ก็ เป็นเรื่องเล่าที่ดีที่พี่น้องได้ไป อ่า ได้เห็นเอื้อนไปไกลที่สุดนั่นก็คือลพบุรี
ครับปีนี้ไปลพบุรีครับ
เออ จากลพบุรีได้ไปทางบุรีรัมย์บ่
ไปครับบุรีรัมย์ก็ไปครับยโส ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดอำเภอพนมไพรครับ
โอ
ไปงานบวชเป็นนี่ก็ได้
้ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง
อืมงานบวชอันนี้ก็ได้ก็ไปซอย
อ่าบ่แม่นธรรมดาคืออาจารย์สนชัยนี่บ่รู้ดอกว่าเขาสิไปไสมาไสเขาบ่บอก อ่า แต่บัดนี้ก็เฮาก็บ่ได้ว่า หากินไป หากินไปเฮาบ่ได้ไปแบ่งแบ่งหาแบ่งสิบบ่ได้ไปแบ่งหยังนำหากินไป เพราะว่า อ่า การทำมาหากินอายุปานนี้แล้วแล้วเนี่ยมีคนเอื้อนไป ห้องมีคนไปเบิ่ง ฟังแล้วมีความสุขทางใจ เป็นตาได้งานตามบ่เราไปทางลพบุรีเป็นตามีมาอีกบ่
ก็มีมีอยู่ครับมีมีครับอาจารย์มี
โอ
มีมากครั้บเพิ่นก็ติดต่อไว้แล้วครับ
น่ะเห็นบ่
เจ้าภาพติดต่อแล้วเพิ่นก็คือแค่ว่าหามือ
คิวการคิวงานเนาะเออคิว
ได้คิวเพิ่นก็สิโทรมาบอกครับผม
เออคิวการคิวงานก็มีอยู่นะครับก็ดีดีดี
ครับ ก่อนอื่นอ่ะที่ที่ผมสิลืมบ่ได้ก็คืออาจารย์สนชัยนะครับผมที่
อืม
เป็นผู้อุ้มสู้ผมมาตั้งแต่กี้แต่ก่อนเคยไปร้องไปรำนำกันพุ่นลาไปร้องไปรำนำกันเราก็บ่ธรรมดาเด้นี่ก็ได้
เออ คณะ ขวัญใจเพชรดาราคณะสงวนศักดิ์ลุงเสน่ห์
<laughs> เออครับ วันซัก อืม
คณะ อิหยังก็
อ่า
หลายอยู่ได้เนาะทั้งเป็นเป็นทั้งเป็นลำเพลินทั้งเป็นลำเลืองต่อก่อน
หลาย เพิ่นน้ำเหลืองอืม
นะครับ อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดา เพราะเพราะเคยไปเคยมาเฮาก็เลยเฮ็ดเป็นผลงานเพลงลงทุนให้ ชุดหนึ่งจะเพลงก็คือทั้งหมดอ่ะ
สิบเอ็ดครับ
สิบเจ็ด
สิบครับ
สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเพลง
เนี่ยบ่แม่นน้อยๆเพลงเด้ครับ
แต่เราก็ไม่ได้หยังหรอกครับที่เราลงทุนไปผมก็ว่ามีแต่อาจารย์ลงทุนให้ผมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าผมมีอาจารย์สนชัยผมก็
คือ บ่ได้หยัง
คือสิบ่ได้มาอยู่ในจุดนี้ครับผมผมก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมที่
เออ ครับครับครับ บ่
อุ้มสู้ผมครับ
บ่ได้บ่ได้อีหยังก็บ่ว่าทางด้านอาจารย์สนชัยนี่บ่ได้อีหยังก็บ่ว่า
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้ให้ แล้วก็สมองของเฮามีนี่ เขียนกลอนลำ เขียนกลอนลำให้ แล้วก็บ่แม่นธรรมดาอีกต่างหาก แล้วก็ไปร้องพ่อเขาได้มีชื่อเสียงก็ปรากฏว่าเพลงก็ติดอยู่ได้แหละเนาะ
ครับครับก็
เอ่อได้สอง
รับงานเพลงกัน
ได้
สองล้านกว่า
ได้สองล้านวิวกว่าเนี่ยบ่มันธรรมดา
ครับ ล้านวิวครับ
นะครับแล้วก็บ่ว่าจะเป็นเพลงอ่า อ่าขอพรปู่ศรีสุโธ อ่าเมียสิ่งผัวเสาเนี่ยกำลังมาเด้เนี่ยเมียสิ่งผัวเสาเนี่ย
ครับ
เพลงเจ้าของเนี่ยพยายามทองให้มันนั่นให้มันได้ เมียสิ่งผัวเสาเนี่ยคนขออยู่สถานีวิทยุนี่หลายอยู่เมืองพ้นก็หลายแว้งน้อยก็หลาย อ่าที่ที่ที่คนขอกันเขามาเมียสิ่งผัวเสามาล่าสุดปริญญาน้ำตาพอเนี่ย
ครับแม่น
เนี่ยปริญญาน้ำตาพอเนี่ยทางสถานีวิทยุ กับคนกับฟังดี นะครับฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ที่ติดตามรับฟัง ขุนพลลำเพลิน ก็ขอฝากไว้นำเพราะว่าอย่างว่าสิอ่าเพราะว่า สมหมายหน่อยดวงเจริญกะ ในสไตล์นี้กะเล่าก็ตายไปแล้ว
ครับ
พรศักดิ์ก็ไปแล้ว อ่ามีตัวตัวแทนขึ้นมานี่ก็พ่อสิได้อ่าร้องได้ มวลในยินน้ำเพลินแน่กะ
ครับ
กับฝากขุนพลลำเพลินล่ะครับไว้
แต่ตะกี้แต่ก่อนอาจารย์ตะกี้ก็สมหมายบ่อนไปอยู่ห้าหกปีคุณอาจารย์ไปน้ำกัน
เอ้ยก็ไป
<laughs> พรศักดิ์นี่เนาะไปน้ำกันเดินสายน้ำกันจันว่าที่ก็ได้
แมน สาวลำขอนแก่น มันก็ไปน้ำกันเขาก็เป็นหมอลำเขาก็เป็นนักร้องเนาะ
<laughs> แม่น มันเป็น
เออ
หมอละเป็นนักร้องนี่ของเป็นหมอลำเพิ่นร้องเพลงจบเจ้าของก็ลำต่อ
เออ นั่นแหละ
ไปน้ำกันหลายหลายวงกับวงใหญ่ๆจังพ่อใหญ่นพดลจังกี้ก็ได้ไปนำ
นั่นแหละ อืม
พ่อฉลาดน้อยเมบานเย็นปริศนานี่ก็ไปน้ำกัน
โอ้บ่เป็นธรรมดาเดี๋ยวตะกี้ไปไปไปน้ำกันเนาะตะกี้
ครับครับอืม ครับสังนักร้องแดงจิตรกรมื้อนี้ก็ไป
เออ
หากินขัวแง่ขัวความน้ำกันอยู่
เออ
กับบินพุ่นละหากินขัวแม่งน้ำกันพุ่น
ผู้ ผู้เขาอยากกลับขึ้นไปบ้านเก่าเขาหามือใดก็เข้าไป
เออให้เขาไปก่อนบ่เฝ้าอาจารย์บ่เฝ้าหรือ
เฮาบ่เฝ้าเฮาบ่หามือเฮาก็อยู่ไป
บ่เฝ้า ครับครับครับ
นะนี่ล่ะกะบ่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อยู่ถ้าซอยพี่ซอยน้องก่อนอาจารย์เออถ้าซอยพี่ซอยน้องหม่องใดเพิ่นบ่
นั่นล่ะ
มีทุนมีฮ้อนเฮาไปซอยเพิ่นซะก่อนอืมหาเพิ่นมีจักแนวเสียแนวกัน
อืม นั่นล่ะบ่บ่ได้เป็นตั้งแต่เฉพาะหมอลำเพลินเด้ขุนพลนี่ ลำทำนองขอนแก่นก็ได้ เนี่ยนะครับลำทำนองขอนแก่นก็
ครับ
ก็ได้คือกันลำเรื่องต่อก่อนลำเพลินก็แห่งถนัด เออลำทำนองขอนแก่นเนี่ยก็ถนัดอยู่แต่บ่บ่ถนัดคือลำเพลิน นี่นะครับอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนให้ขุนพลเกินลำทำนองขอนแก่นจัก ท่อนสองท่อนก่อนจักหน่อย เออลำให้เพิ่นฟังแน่ว่าเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิว่าโอ้ ใส่ได้อยู่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิติดต่อมาทางช่องเพิ่นสิเอาเท่าใดก็สิเอาเบอร์โทรเขา เอาเบอร์โทรเขาให้ให้เขาโทรสื่อสารไปเขาบอกว่าเท่าใดใดแล้วใดก็ไปอยู่ไกลอยู่ไกลปานใดก็ไป
โทรหาอาจารย์โทรหาอาจารย์ก็ได้ดอกโทรหาอาจารย์
เออได้คือกันเบิดนั่นล่ะแต่ว่าพูดถึงว่า
ก็ได้ดอก
หมายเลขโทรศัพท์ก็สิได้เฮาคือคันโทรมานี่คันรับหน่อยเดี๋ยวเขาสิว่าคันเขาบอกว่าเออให้ไปซอยเพิ่นคันว่ารับแพงเพิ่นเขาสิว่ารับเท่าใดเขาไปได้เขาไปเลย นะนะครับ เอาก่อนเปิดโตจักบาทนะเอาทำทำนองขอนแก่นล่ำทำนองขอนแก่นลำเพื่อนนี่บ่ต้องห่วงอยู่แล้วล่ะฉายาลำเพื่อนอยู่แล้วล่ะ เออ เกินในพี่น้อง
ตั้งแต่ไปลำอยู่ขวัญใจเพชรดาราเนาะอาจารย์เนาะ
เออเออ ล่ำทำนองขอนแก่นเฮาเปิดตัวนี่ล่ะ
พ่อแม่เอ้ยขอส่งเสียงสำเนียงเอื้อนเรียนแฟนฟังตั้ง ทาง
อืม
จากควนใจเพชรดาราไขเป็นก่อนป้อนใจคืนกระจายทั่วทุกสถาน ขวัญใจเพชรดารานั้นเป็นน้องใหม่ในวงการทุกคนลำมานานร่วนก่อนเคยเป็นดาวรุ่ง ได้ปรับปรุงผลงานรวมรวมพลังเป็นน้ำหนึ่งด้วยการคิดคำนึงถึงศรัทธาผู้เป็นจ้างให้สมแม่งดอกทั่วกัน ขอเรียนบอกทุกทุกท่านในแกงซองละอ่องขาวหมอลำดังอาดาวบ่โลกลานสังกัดขาย ผู้จัดการอาดาวป้ายผลงานดังหรือกาชรประยุนจันทรุสรนั่นคือน้ำสื่อฐานแฟนๆหูดอกทั่วแดนแฟนเอ้
เอาละเอาละ
ยสำนีแล้วอาจารย์เนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ
เออซับนี่ละอย่าอย่าเอาอย่าเอาหลายคันอยากเอาหลายก็นี่ก็จ้างไป <laughs> จ้างไปฟังแต่ว่าส่วนลำเพื่อนมันต้องเกินอย่างดอกมันอยู่ในก่อนมีอยู่แล้ว
ครับครับครับ
นะนะครับก็ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เอ่อทุกคนที่เม่นเข้ามาหลาย บ่มีทางบ่มีทางนั่นดอกมีแต่ทางดีเม่นเข้ามาเนี่ยมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เม่นเข้ามาว่าบ่จังซั่นจังซี่ก็มีธรรมดาคนเฮามีคนหักแล้วก็มีคนสั่งคนหักหลายกว่าคนสั่ง นะครับคนคอมเมนต์เข้ามานั่นก็ฝากกันไว้ นะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ แฟนเพลงทุกคนหรือ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งเนี่ยก็ขอให้เป็นพลังบวก ผู้ลางคนเพิ่นบอกว่า ขุนพลมันคือเงียบไปแต่คือบ่ไปตามมาแน่ เพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้ขันเบิ่งท่าทางว่าฝนมาตกนี่สิไป สิไปบันทึกสดๆหน้าฮ้านมาให้ฟังอยู่ดอก นะนะครับเพราะว่าช่วงระยะนี้อาจารย์สมชัยก็บ่ค่อยอยากเดินทางไกลเพราะว่าสังขารร่างกายของเฮาเนาะมันบ่ค่อยปานใดกับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนติดตาม ช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากเบิ่งแบบใด อยากเฮ็ดแบบใดนั่นนะครับอยากให้อาจารย์สมชัยไป คุยไปเว้ากับขุนพลลำเพลินต่อเนื่องอยากเห็นขุนพลลำเพลินต่อเนื่องแบบปัจจุบัน บ่อยากเห็นในร้องเพลงพะนะบ่ว่า
แบบเราอาจารย์
อยากเห็นปัจจุบันคือแบบว่าอยู่ อ่าไป ติดตามชีวิตขุนพลลำเพลินแบบนี้นะ
โอ้ครับผมครับผม
เฮาก็เลยว่าเอาโอกาสต่อไปถ้ามีเวลาเฮาก็สิได้ไปไปเฮ็ดให้แต่ตอนนี้ก็อาจารย์สมชัยก็
ครับครับ
งานหลายหลาย ก็ถึงบางเทื่อเจ้าของก็สิสวอยแล้วเบาหวานขึ้น
<laughs>
<laughs> นะครับก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอ่าเป็นจังได๋ก็แล้วแต่มื้อนี้ก็คงสิอ่าเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ
ครับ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 
เดี๋ยวตามติดชีวิตนั่นสิไปแบบใดเดี๋ยวค่อยไปอ่าไปเบิ่งว่าความเป็นอยู่แบบใดคันพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องสิสงสารนะ ผู้บางคนจะโอ้ย โอนเงินให้ขุนพลลำเพลินไปต่อเติมมันนั่นไปนี่นะก็อันนี้ก็ว่าได้ เพราะว่าความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยมันอยู่ง่ายเนาะ
ครับครับ
อยู่ง่ายกินง่ายมีอันนั้นอันนี้ก็กินได้
ครับ
นาแง่นากระป๋อมนาขี้โป้มนาแม่งนา
หาอยู่หากินไป
หาอยู่หากิน
ไปผมก็ได้
นะนะครับ
กินแบบพื้น
คนอีสานมันกินแบบพื้นบ้านมันกินง่ายนะครับก็อยู่แบบเรียบง่ายจังใดก็ขอฝากไว้ในนามขุนพลลำเพลินช่องตามห้อยอารยธรรมของเฮาอาจารย์สนชัยมื้อนี้ก่อนที่จะเดินทางไปงานเนาะมื้อแลงเนาะ
ครับครับ
ก็เลยมาเว้ามาจาพี่น้องมาขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ให้กำลังแรงใจแล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีๆเข้ามากับขุนพลลำเพลินแล้วก็บ่ว่าจะเป็นผลงานเพลงใดก็แล้วแต่ลำเพลินก่อนใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนฟังแล้ว ให้ม่วนให้ยิน ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีตั้งแต่ความสุขความเจริญเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเอาคุณพ้นไว้พรในบัดนี้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพี่น้องที่รักแฟนเพลงที่ติดตามให้ขุนพลลำเพลินครับผมผมจะทำดีที่สุดครับในจุดนี้ครับขอให้พี่น้อง
อืม
ถ้ามาหอดมาถึงผมขุนพลลำเพลินรับใส่พี่น้องเสมอครับผม แม่นบ่มีน้ำมันผมจะหารับจ้างขุดมัน ไปซอย
ไปซอยพี่น้อง นี่
ครับผมฝากติดตามนะครับเด้อ
ครับจากใจขุนพลลำเพลิน
จากใจจริงครับผม
นะนะครับ อันนี้ก็คือพี่น้องมักนี่ว่ามันธรรมดาได้มักเสียงขุนพลนี่ก็ว่ามันธรรมดาฉะนั้นแล้วเฮานับถือ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนฟังคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้แล้วให้กดไลค์กดแชร์ขอความเมตตาสงสารเข้าไปเบิ่งเพลงขุนพลลำเพลิน มีผลงานเพลงลูกเขยขี่เหล่าแม่เฒ่ามักจมอันนี้ก็ม่วนคือกัน นะครับแล้วก็ ยังก็เมายังก็
มันเถาะอ่า
เออกระซังกระซัง
ลูกเคยขี่เราแม่เฒ่ามักจม
เออ
ปริญญาน้ำตาพอ
เออปริญญาตาพอนี่มาแรงครับเมียสิ่งผัวเสานี่
ผัวเสา
นะครับ
แฟนนั่นแหละครับผม
นะครับอันนี้อันนี้ก็ฝากไว้เขาไปเบิ้งนะครับเด้อช่วงนี้ไปงานก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ